นักศึกษาทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะอาจารย์จะมาสอนเกี่ยวกับปรัชญาการศึกษานะคะ ปรัชญาการศึกษานักศึกษาทราบไหมคะว่ามีทั้งหมดกี่ปรัชญาคะ
ไม่ทราบค่ะ
และมีกี่ความหมายปรัชญาไม่ทราบเลยเหรอคะ
ไม่ทราบค่ะ ไม่เคยเรียนค่ะ
อาจารย์ตาว่าไงคะไม่เคยเรียนเหรอคะ วันนี้นะคะปรัชญาการศึกษานะคะจะมีทั้งหมด6ปรัชญาค่ะ ซึ่งปรัชญาแรกคือปรัชญาสารัฐนิยม ปรัชญาที่2ปรัชญาวิวัฒนาการนิยม 3ปรัชญาสัจจวิทยานิยม 4ปรัชญาปฏิรูปนิยม 5ปรัชญาอัตตนิยม และ 6ปรัชญาแบบผสมผสานนะคะ ซึ่งทั้ง6ปรัชญานี้อาจารย์จะให้นักศึกษาไปศึกษาค้นคว้ามาและเอามานำเสนอเพื่อนๆในห้องนะคะ
ค่ะ
นักศึกษาจะจับฉลากหรือว่ายกมือเลือกกันเองคะทั้ง6ปรัชญา
เลือกเองค่ะ
เลือกเองนะคะ อันแรกนะคะปรัชญาสารัฐนิยม
หนูค่ะ
ของอาอิดานะคะ ปรัชญาที่2ปรัชญาวิวัฒนาการนิยม
หนูค่ะ
ของรุษณีค่ะ ปรัชญาที่3ปรัชญาสัจจวิทยานิยม
ค่ะ
ของทิติมานะคะ และปรัชญาที่4ปรัชญาปฏิรูปนิยมค่ะ
หนูค่ะ
ของอายุซานะคะ อันที่5นะคะ ปรัชญานี้จะเป็นปรัชญาที่อาจารย์จะอธิบาย ในวันนี้เลยนะคะ และปรัชญาที่6นะคะ ก็ให้นางสาว
นุรฮายาตีค่ะ
นุสยาฮาตีนะคะ เป็นผู้ได้รับมอบหมายปรัชญานี้นำเสนอให้เพื่อนฟังนะคะ
ค่ะ
ปรัชญา ที่5นะคะ ปรัชญาอัตตานิยมนะคะ ซึ่งจะเกิดจากทัศนคติของเคอร์การและซาร์นะคะ หรืออาจจะเรียกซาร์หรือซาร์ก็ได้ค่ะ ปรัชญานี้นะคะ จะเน้นผู้เรียนเป็นหลัก และให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเอง โดยธรรมชาติไม่ใช่ว่าเพียงเหมือนกับว่าถ้าอาจารย์สอนเธอ ไม่ใช่ว่าให้อาจารย์ป้อนข้อมูลให้เธอเพียงอย่างเดียว แต่ให้พวกเธอไปแสวงหาความรู้จากที่ไหนคะ
ห้องสมุดค่ะ
ค่ะ จากห้องสมุดนะคะ หรือเทคโนโลยีที่ทันสมัยเดี๋ยวนี้ทันสมัยมากมายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะ กระบวนการเรียนการสอนนะคะ ก็จะเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ศึกษาเรียนรู้กันเองในห้อง โดยที่อาจารย์แค่บอกเกี่ยวกับหัวข้อแค่นั้นนะคะ แล้วก็ให้นักศึกษาไปเรียนรู้เองนะคะ ปรัชญาอัตตนิยมวิทยานะคะ มีข้อสังเกตเกี่ยวกับปรัชญานี้คือ 1นะคะ เน้นเอกบุคคลเป็นสำคัญ คือเน้นที่ตัวบุคคลเลยนะคะ แบบว่าเน้นแบบเจาะจงเลยค่ะ 2 คำนึงถึงความแตกต่างของบุคคล ความแตกต่างในบุคคลที่นะคะ คือว่าจะคำนึงถึงความรู้สึกของนักเรียน หรือ อาจารย์ผู้สอนอะไรประมาณนี้ค่ะ สามนะคะปรัชญานี้มุ่งส่งเสริม4ประการคือพัฒนาตนเอง พัฒนาตนเองในที่นี้นะคะ คือนักศึกษาคิดว่าพัฒนาตนเองแบบไหน แบบไหนคะ
ไม่ทราบค่ะ
การพัฒนาตนเองเหมือนว่าถ้าเราเป็นคนเรียนไม่เก่งนะคะแต่ถ้าเรามีความขยันมุมานะอดทนเราก็สามารถเป็นคนที่เรียนเก่งได้ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โดยความจริงแล้วถ้าเราเป็นคนเรียนไม่เก่งแต่ถ้าเรามีความขยันอดทน แต่เราก็สามารถได้เกรดเฉลี่ยหรือเกียรตินิยมก็ได้ค่ะเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
ต่อไปอิสรภาพนะคะ อิสรภาพก็คือเปิดอิสรภาพให้แก่นักเรียนหรือบุคคลทั่วไป ให้ได้รับความเป็นอิสรภาพมากที่สุดโดยไม่ต้องมีการบังคับหรือขู่เข็ญนะคะ อาจารย์ว่าไหมเงิน ขวางจริงๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ การเลือกและการรับผิดชอบ การรับผิดชอบคืออะไรคะเข้าใจไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่รู้เลยเหรอคะการรับผิดชอบเนี่ย
อาจารย์อธิบายดีกว่านะคะ
การรับผิดชอบนะคะคือถ้าอาจารย์สั่งงานนักศึกษาก็ต้อง
ทำค่ะ
ทำตามที่ได้รับมอบหมายเก่งมากค่ะ ก็ปรัชญานี้นะคะสรุปง่ายๆคือจะเน้นตัวปรัชญานี้นะคะปรัชญาอัตตนิยม จะเน้นตัวบุคคลเป็นหลัก ซึ่งให้นักเรียนนะคะ ไปแสวงหาความรู้ด้วยตัวเอง ส่วนปรัชญาที่เหลือเหล่านี้นะคะ นักศึกษาก็มานำเสนอเพื่อนๆในอาทิตย์หน้านะคะ ส่วนนี้แค่นี้ค่ะ
นักศึกษาความเคารพ ขอบคุณค่ะ สวัสดี
ค่ะ
ครับ